ค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาวัดปู่38เนาะค่ะหลังจากหวยออก ก็มาเลยเนาะค่ะพี่น้องมาแสดงความยินดีกับปู่เนาะค่ะเข่า3ตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ทำสูตรเด็ดฝากตอนพี่น้อง FC ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องก็ค่อยไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะว่าปู่สิทำ สูตรเด็ดตัวใดฝากตอน พี่น้อง FC ต่องวดเนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่เลยค่ะ
ค่ะ
ถือ
ค่ะปู
สูตรเนี่ย
ค่ะ05เนาะปูเนาะ
05 ถือหลาย
อันนี้ค่ะเลขปูเฮาปล่อยมาต่องวดเนาะค่ะ
หลาย
นะคะ พี่น้องหลักฐานต่องวดนะคะ แล้วก็เลข7ตัวมา3ตัวนี่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ
มาทั้งสามเลย
ตัวไม่ได้บัน
ค่ะตัวไม้เนาะปูเนาะค่ะ
ตัวไม่ได้บัน
7ตัวมา3ตัว
มาผ่าหรอกเขาไม่เขามาบัดปีนี่
แล้วก็ แม่นบ่ปูค่ะได้เขาสิบ่ผ่านเลยเนาะปูเนาะ
บ่ ผ่าน
ค่ะ แล้วก็เลขล่างเนาะค่ะ หาตัวมา1ตัวก็มาค่ะค่ะ พี่น้องค่ะ7ค่ะ พี่น้องค่ะเอาวงกลมตัวที่มาในลูกนี่
วงกลมตัวที่มาเนาะ
ค่ะ
นี่เห็นแล้ว
ค่ะเฮ็ดแล้วเนาะปูเนาะโอ้ตามท่านการเลยค่ะ <laughs> ปูขี่รถมาลอยกุโลพุ่นน่ะค่ะปูจำเอามาหาปู
เผื่อมาหาปู
ค่ะ อันนี้นั่งลง
อันนี้เลขหลักล่างกับ
เลขหลักล่าง 7
7เนาะค่ะ7มา
ค่ะอันนี้นะคะที่แอดตามตองวด ค่ะ
นี่สูตรนี่ก็คือนี่
ค่ะ
05
ค่ะ
05
ค่ะ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อค่ะ
6เด้อ 6
เลขหลักเนาะค่ะปู
เอา6กับ1อยู่นี่1ตัวนี้2ที่ท่านเอาไปใส่นี่รูดไปอยู่นี่
ค่ะ อัน
6กับ 1อันนี้เอา2ว่าอยู่นี่2อยู่นี่6กับ1นี่6กับ1อยู่นี่
นี้
นี่มา5นี่ นี่ตัวนี้แล้วไม่อยากมาดูนี่5เห็นบ้าน05
ค่ะ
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 1 6 1 2ใส่อยู่นี่นะก็มี6พอดีอยู่นี่นะ
ค่ะ
<laughs> กูเห็นแล้ว
ค่ะ
มาผิดหวังกันว่าเขามาสิตลอดเลย
ค่ะ
ชุดปัดเลย
ค่ะ เดี๋ยวได้ปูให้เพิ่นค่ะ
นั่น
เดี๋ยวให้เลขาจดจังหน่อยกันอันนี้แม่นที่ว่า7ตัวมา3ตัวบางใหญ่เนาะปูเนาะ
นี่
7ตัวมา3ตัว
อ๋ออันนั้น
กูยังว่ามันมี3ตัวจับเอาผู้ใดแน่
ค่ะ
ผู้ใด ถือตัวผู้ถือตัว
ค่ะ
เลขหลักบนเนาะค่ะปูอันนี้เนาะค่ะ
หลักบนเนาะปูเนาะ
บนอย่างเดียวเลยนี่
ค่ะบนอย่างเดียว
เลขหลักบน
7ตัวมา 3 ตัวเนาะปูเนาะ
มา 3 ตัว มา3ตัวนี่
7
ผู้ใด
9
7ได้ตัว
ถือตัว
ดีใจนะปูดีใจนะ
ทุ่มเรียงใหม่เขาก็ถือทุนหา
ค่ะ
อีเก้านะอีมันได้ทุนหา
ค่ะค่ะโอ้
ได้7 ได้9 7วันบันมันก็ถือทุนหา
ค่ะ
นี่สูตรหัวกระเห็ดเท่านี้หัวกระเห็ดเท่านี้
ค่ะ อันนั้นแม่นสูตรเลขล่างเนาะปู
ใช่อันนี้บนอันบนด้วยนี่
เล ขหลักล่าง
โอ้นั่นบนโอ้บนค่ะ
บนด้วย บนด้วยอันนี้ก็ได้ นี่เด่นน่ะ05นี่เด่นน่ะ
ค่ะ
นี่เด่นนี่ มันมี05นี่ออกมานี่เด่นอยู่นี่สองสูตรได้อยู่นี่
ค่ะ
ตัวนี้ก็มี5 ตัวนี้0กับ5นี่
ค่ะ ค่ะ
ใช่กันมี5ก้อนด้วยกันเห็นไหม
ค่ะ
นี่ใช่
อันนั้น
ปูจับเอา6กับ1แล้วมาใส่2ตัวนี้เลยไม่ใช่นั่นเป็น3ตัวนี้แหละ
โอ้
เข้ากับ
<laughs> 6 คือเด่น
โอ้เจ้าผิดบ่
บอมา
หลักสิบมัน6ระบันเด้อปูจับได้แล้ว
เด่นหลักสิบ
6เลย
โอ้
นี่
มีสองสูตรเนาะปูเนาะ
6 นี่2ศูนย์มันเข้า 6นี่เด้นี่ก็6นี่ก็6นี่ก็6เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขนาดนี้ว่ามันเข้ากันเลยนะ
ค่ะ
นี่บ่มาหันมันเข้าหามาหัน
ค่ะ
บุญว่าเข้าหาหานี่ <laughs> ตัวนี้วันที่ถึงแปดหา
นะค่ะปูค่ะห้าสิเอาสูตรนี้หรือสูตรนั้นลง
ตัวนี้ก็ได้แล้วเนี่ยมาใส่ตัวนี้แหละ
โอ้เฮาเอาสูตรนี้สูตรเดียวเลยเนาะปู
โอ้
นี่
ห้าสูตรนี้เนาะปูเนาะค่ะ
ตัวนี้
ค่ะ
มาจับมันเข้า6อยู่นี่นะปูได้เอามาใส่ตัวนี้
โอ้ค่ะ
6 1
6กับ1เนาะ
กับหนึ่ง
บ่มี3 6 7ตัว3คู่โอ้3ตัวอยู่นี่ออก3ตัวกันมาบ่มีมันบ่ถือกันมามันจะแท้กับสร้างไงมา
ค่ะแม่นความปูอีหลีเนาะปูเนาะ
แต่บ่มีอยู่นี่7ตัวนี่เรียกไผมากกับสร้างมัน
อืม
ปูบอกเห็นบ่เขาจะว่ามา6ยังก็ตาม
ค่ะ
ปูบอกใส่เห็นบ่
ค่ะ
เนี่ยมันบ่มี6นั่น
ค่ะ
ชื่อกระถิ่นเงินชื่อ68ว่าซั่นเห็นบ่
ค่ะ
บ่มี <laughs> ปูบอกนำบ่อันบ่มีได้นี่บ่ห่วงนำก็ยังว่าบ่
แม่น คันบ่มีในนี่บ่ต้องห่วงเนาะปูเนาะ
มาจะใช้ก็ตามนี่
โอ้แม่นเจ้าสิ
บ่มี ถ้ามา7ตัวนี่คันมาของ7ตัวที่บอกนำอยู่
โอ้คัน
นี่
แม่นเจ้าว่าสิได้คักมาจากไส
มาใช้ก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
เห็นบ่
ถามมาคักๆแน่ๆต้องมีในเกตโตนี่เนาะปู
นั่นแหละนี่
อันนี้เขาเบิดปีเนาะปูเนาะสูตรนี่เขาเบิดปีค่ะ
เมื่อปีเลยทีนี้ 7ตัวมา3ตัวอยู่นี่ ไปจับได้ก็ได้รถ
ค่ะเจ็ดตัวมาสามตัวเด้อพี่น้องค่ะ ปูมั่นใจ เจ็ดตัวมาสามตัวแต่ที่แน่ๆเนี่ยปูจับให้เราสองตัว
6
6กับ1
6 1ปูจับได้6 1 2 6 1นี่ มีปูจับเท่านี้แหละจับกับ2กับ
เอาสองนำเนาะปู
2 6 1
2 6 1ครับ
2 6
ปูมันใจ6 6ลักทิศบนบันงวด
6 หลักสิบบน
นี่
ถ้า6หลักสิบบนนี่ลองจับคู่สมมติ
2 6 1
นั่นแหละ
2 6 1
นั่น
2 6 1อ้าววันนี้เราไม่ใช่ไล่ด่างนะปูเนาะ <laughs>
จับใส่เบิดปูยังว่ากันได้ตัวเดียวเอาไปเบิดอยู่นี่เรียงไว้มัน
ถ้าลงทุนบ่มีภายในเก็บตัวนี้บ่ต้องลงเลยนะปู
หมอต้องลงไปให้มันเสียเงินไป
ค่ะโอ้ค่ะชัดเจนเลยปูบัด ชัดเจนชัดเจน
ผูกยังว่าก็ได้รักมันเอาไปรถยังไง
ค่ะ
อยู่นี่ ผู้มันใจกันแปดกับหากันว่ามามันมาอยู่แล้วหากับแปดยังว่า
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยว่าจะถึง8 5 5 8 <laughs> กับ 8 3 3 8
<laughs> ค่ะ
โอ้ยผู้มันใจมีชุดมีแล้วมาให้สุด
เดี๋ยวบัดนี้สิไปเบิ่งโค้งสุดท้ายเด้โค้งนี้ได้สองตัวใช่เนาะโค้งสุดท้ายของปู โค้งสุดท้ายนี่สิได้สามตัวโต๊ดพร้อมนะคะพี่น้อง โค้งสุดท้ายนะปูเนาะสามตัวโต๊ดมันอยู่พี่
นี่เลขหกโตปูนี่
สองตัวก็
สามตัวโต๊ด
บ่อยู่
นั่นนะมีตัวนี้
ค่ะ ก็ดีใจนำ
อยู่นี่มีอยู่ในอยู่นี่ได้เงินอยู่นี่ปูให้หกตัวเดียวอยู่นี่มันมาสองตัวเดียวเขาหกเดียว
ค่ะ
สูตรสามตัวนี่ก็ได้หก ตัวนี้ก็ได้หก
ค่ะ
ห้าก้อนนี้นี่ก็ได้หานี่ว่าปูจับหานี่สูตรนี้ก็ได้หาตัวนี้ก็ได้หานี่
ค่ะ
นี่ก็หานี่ก็หามาหันจับหาเอา มาใส่แปดหมดเนี่ย
ค่ะ
บันปูจับหกเลยนี่หกนี่สองตัวเลย
หกมันมาปู
นี่ได้ห้านี่ก็ห้า
ค่ะ
นี่เด้นี่ห้านี่ก็ห้ามาหันเห็นมาหัน ปูจับไปใส่แปดมาถึงงวดดีกันหก นี่ก็หก สูตรละสามตัวเด่น
ค่ะ
นี่เด้ บ่ปีเด่นนี่ปีที่สองอันนี้ก็ได้
ค่ะปีที่สองแล้วบ่หลุดนะปูน
นี่บ่รู้เด่นนี่เด้อนี่เด้อหกอันนี้ก็หกนี่บ่หันห้านี่ก็ห้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ห้าก้อนเห็นบ่หัน
ค่ะ
ไม่เจ็ด มาอยู่ผู้จับหกขึ้น
ค่ะ
หกกับหนึ่งวินนี่ก็มีพอดีเลย
ค่ะ
นี่หกกับหนึ่งแล้ววินนะ
ค่ะ
สองใส่
เอาสองใส่เนาะปูเนาะนาน ค่ะปูอย่าลืมจับตัวนั้นไว้ฐานน้ำเลยเด้อตัวหกตัวไหมปูเนาะ
นั่นแหละ
หกตัว โอ้เข่าแค่คักเข่าแนวไว้เนาะปูเนาะ เข่าทั้ง05เข่าทั้งเก้าเอ้ย 095เนาะปู
คุณ นั่นเดียว นั่นเดียว
ค่ะแต่ผู้เพิ่นวนหกเทื่อเพิ่นก็สิได้เด้เข่งๆเนาะปู ผู้เพิ่นซื้อเป็นว่าเนาะปูเนาะ
นั่นเดียว
ค่ะปู่ก็ได้โตดอยู่เนาะปู่เนาะแต่ว่าลูกสาวได้05เนาะปู่
มันได้05ได้ 05
ค่ะ ค่ะ ค่ะสูตรล่างยังบ่เห็นเนาะปู่เนาะได้แต่สูตรบนเนาะมื้อนี้
ในจะสุดบน
ปู่เฮ็ดทันได้แล้ว
ท่านเฮ็ด ท่านเฮ็ด
<laughs> ค่ะมาตามต่อสูตรบน3ตัวเข่งๆฝากตอนพ่อแม่พี่น้องค่ะ
นี่
ค่ะ
ใครเดียวเห็นก็จับเอารถ
ค่ะปู่
มาสามตัวบนอยู่นี่
ค่ะ
นะไปเลยที่ออกเดินบอกจากนี้เดิน
ค่ะ
มานี่ไปนั่น
ค่ะ ถือว่างามเนาะปู่เนาะเอาชัดเจนให้เขาเจ้าเบิ่งกันอีกปู่ ค่ะเดี๋ยวปู่จับถาเราแอดสิได้มาตามต่อค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้ปู่ มาเร็วปู่ท่านได้เฮ็ดสูตรล่างฝากเนาะค่ะพี่น้อง มาแบบด่วนๆเลยค่ะพี่น้องค่ะเลขออกปุ๊บจำอ้าวหาปู่เลยค่ะพี่น้อง ค่ะนี่ปู่ให้ต่องวดเอาไปพิจารณาเนาะพี่ปู่เนาะค่ะ
พิจารณาได้
ถ้าบ่มีติดซุมนี้บ่ต้องซื้อเนาะปู่เนาะ
บ่ต้องถือนี่ขึ้นมา
ค่ะ บ่ได้เงินแท้
<laughs> ปู่ก็ยังว่าอยู่ของพี่ซุ่มเดี๋ยวมาจะใช้ก็จะไปซื้อน้ำอีกมา
ค่ะโอ้เสียเงินค่ะ
เสียเงินเลย
ค่ะ
เปลี่ยน8 6 6 8บ่มีดอกยังไง
ค่ะ
มันใช่กระตัง
ค่ะปู่โอ้ วันนี้ทางแอดก็สิได้จำคำปู่เว้าได้อบัดนี้ผู้ใดมาแต่ทางใดถ้าบ่มีเก็ตติดเจ็ดตัวนี่สิบ่ซื้อเลยบัดนี้ปู่ <laughs> เจ็บหนักปู่ ค่ะ ค่ะปู่คะบัดนี้ก็สิขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะทางทีมงานก็ได้ค่ะปู่ค่ะ
คือละไม่ใช่ ไม่ใช่
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ
ปู่ สาธุค่ะปู่
พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ ปู่ได้ทำต่องวดให้แล้วเนาะค่ะ พี่น้อง7ตัวมา3ตัว261เนาะค่ะ พี่น้องปู่ก็ให้เป็นแนวทางเด้อปู่ก็เข้า3ตัวเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวย ก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ